สวัสดีเอฟซีทุกๆ ท่านเนาะค่ะ มื้อนี้ยายพรพาพี่น้องเฮามาเก็บบักสตรอเบอรี่พี่น้อง มึงดู มีแต่หน่วยใหญ่ๆ ยักษ์ใหญ่เลยนี่ เบิ่ง พุ้นน่ะ หน่วยใหญ่งามพร้อมพี่น้อง พุ้นน่ะ โอ้ย สะออนคักพุ้นน่ะพี่น้อง เบิ่งภูเขาพี่น้อง มันก็เป็นตาบักสตรอเบอรี่หน่วยใหญ่ให้ได้พี่น้อง เบิ่งภูเขาเพิ่นงาม ดินอุดมสมบูรณ์นะพี่น้อง เอ้า วิวก็งาม ดินก็ สตรอเบอรี่พี่น้องงาม ลูกใหญ่คัก เบิ่งเลย มื้อนี้มาจอบเบิ่งบักสตรอเบอรี่พี่น้อง ว่าแม่นเพิ่นบ่ทันได้เปิด เบิ่งดูภูเขางามงาม สะออนลูกสตรอเบอรี่มีแต่หน่วยงามๆ พี่น้อง สตรอเบอรี่มีแต่หน่วยใหญ่ๆ เบิ่งเลย งามคัก สวยงาม สตรอเบอรี่ยักษ์ใหญ่พี่น้อง งามคัก มีแต่หน่วยใหญ่ๆ อ้วนๆ บาดที่นี่ พุ้นน่ะ โอ้ย สะออนบักสตรอเบอรี่พี่น้อง หน่วยใหญ่คัก ปานยายพรน่ะโลด เบิ่งดูพุ้นน่ะ งามคัก เบิ่งแหน่ สตรอเบอรี่พันธุ์ยักษ์ใหญ่งามคักพี่น้องเอ้ย สะออน สะออนบักสตรอเบอรี่ งามคักงามแน่ ลูกก็ใหญ่คักใหญ่แน่พี่น้องเอ้ย สตรอเบอรี่ประเทศออสเตรีย อีหยังสิใหญ่ปานนี้พี่น้อง เบิ่ง งามคัก ทั้งลูกใหญ่ด้วย นั่นน่ะ สะออนหน่วยใหญ่คักใหญ่แน่ บักสตรอเบอรี่งามงามพี่น้อง มึงดู พาหาเอาแต่หน่วยใหญ่ๆ <laughs> พี่น้องเบิ่งสะออนนะ เบิ่ง พาเบิ่งวิวอีกรอบพี่น้องเอ้ย ความงาม บรรยากาศดีดี ลมพี่น้องเบิ่ง ความสวยงามของประเทศเพิ่นและภูเขา หมากอ่อนเพิ่น พุ้นน่ะพี่น้อง มันดูงามงาม มีแต่ลูกยักษ์ใหญ่เลยนี่ พุ้น เอา <laughs> มือต้องซื่อๆ ก็หักกรอบหลายพี่น้องเอ้ย สะออนงามคักงามแน่ เบิ่ง สวยงามบ่พี่น้อง มีแต่หน่วยใหญ่ๆ เด้ ยายพรบ่เก็บเอาเด้หน่วยน้อยๆ พี่น้อง ข้อยมักของใหญ่พี่น้อง ถ้ามาเก็บสตรอเบอรี่กับยายพรน่ะ บ่เอาเด้หน่วยน้อยๆ พี่น้อง หาเอาแต่หน่วยใหญ่ๆ พุ้นน่ะ เบิ่งแหน่ งามคักงามแน่ มื้อนี้มาจอบเบิ่งบักสตรอเบอรี่ได้ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง มื้อใหม่ยายพรสิพามาเก็บใหม่เนาะค่ะเนาะ เบิ่ง มีแต่หน่วยใหญ่ๆ มื้อนี้เอาน้อยๆ ซะก่อน มื้อใหม่สิเอาตะกร้ามาเก็บเอางามๆ พี่น้องเนี่ย โอเคเนาะค่ะเนาะ ยายพรก็ขอบคุณ FC ทุกๆ ท่านเลยค่ะเด้อ กดติดตามไว้พี่น้อง พุ้นน่ะ มีแต่หน่วยงามๆ